สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปิ่มอีกแล้วนะคะ ที่สวนกมลทิพย์นะคะสำหรับวันนี้ปิ่มจะพามาดูการทำส้มตำนะคะ โดยพี่อ้อยเป็นคนตำอันนี้ถั่วของเราเนี่ย เมื่อกี้ที่ที่พาไป ชมสวนมาที่พาไปเก็บถั่วมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ มะละกอที่เราเก็บมาจากต้นที่ใช้ สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเราดูแลมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ก็อันนี้ เราก็นำถั่วกับมะละกอมาแช่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วของเรากรอบหวาน แล้วก็ ทำให้มะละกอกรอบ เวลาที่เราตำไปเนี่ยมะละกอก็จะกรอบอร่อยนะคะ แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะสำหรับวันนี้ผมก็แช่ไว้ ยี่สิบ นาที แล้วก็ถั่วนะคะ อัตราการใส่ก็ใส่นิดเดียวค่ะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ผสมน้ำแล้วก็แช่มะละกอ แช่ถั่วฝักยาวของเรานะคะ เราก็จะออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปตำ ส้มตำชิมกันนะคะว่า ถั่วฝักยาว อาร์ ดี ของเราและมะละกอ อาร์ ดี ของเราเนี่ย ตำแล้วจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสาธิตการตำส้มตำให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ วันนี้เราจะตำอะไรดีครับพี่ เอาตำปูปลาเอาตำปลาร้าก่อนเนาะเอาตำมะละกอก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกันนะคะว่า ถั่วและมะละกอกรอบขนาดไหนนะคะ ใช่ ถั่วอาดีมะละกออาดีที่สวนกมลทิพย์
ได้ไหมเนี่ย
ได้ เหลี่ยมๆนี้หน่อยไหม ตำไปยิ้มไปด้วยค่ะ จะได้อร่อย <laughs>
น้ำลายจะหกใส่
น้ำลายจะหกใส่ สำหรับวันนี้เราก็จะตำปลาร้าก่อนนะคะครกแรกมะละกอปลาร้านะคะ แล้วต่อไปเราก็จะตำถั่วฝักยาว อ่า ต่อไปก็ใส่ อันนี้ใส่อะไรคะพี่ ใส่ถั่วฝักยาวก่อนนะคะ อ่า ต่อไปก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ต่อไปใส่อะไรคะพี่ ใส่อะไรคะ ต่อไปใส่อะไร
ใส่นี่ก่อน
ใส่อะไรเอ่ย
ใส่น้ำปลาร้าก่อน
ใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะ อ้าวโชว์ปลาร้าให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ ปลาร้าดีนะคะ หอมมาก กลิ่นหอมมาก ต้องใส่เป็นตัวๆนะคะ ถึงจะอร่อย อ่า ใส่ปลาร้าเสร็จนะคะ
ใส่น้ำมันน้ำมะขาม
น้ำมะขามค่ะ ใช่ ต่อไปก็เป็นน้ำมะขามนะคะ ต่อไปก็เป็น
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะคะ อ่า ตัดนิดนึง
ตัดทิ้ง
ไม่ต้องมากนะคะ สำหรับคนไม่กินหวาน
น้ำปลาสักหน่อย
น้ำปลา ต่อไปก็เป็นน้ำปลา แล้วก็คลุกเคล้าใช่ไหมคะพี่ คลุกเคล้าคนๆให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ โอ้น้ำลายไหลเลยค่ะ ท่านผู้ชม ต่อไปอะไรคะพี่ มะเขือเทศใช่ไหม
มะเขือเทศ
อ่า ใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลงไป ปิ่มน้ำลายไหลเลย อันนี้
มะนาว
ใส่ต่อไปก็เป็นมะนาวนะคะ ปรุงรสก่อน มะนาวพอไหมคะ ต่อไปก็
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอ อันนี้ถ้าเผื่อมะนาวไม่พอนะคะ อันนี้เราจะใส่หอยดองด้วยดีไหม
ใส่ไปเลย คลุกมันใหญ่เกิน
ครกมันใหญ่พอดีแล้วค่ะ หนึ่งครกพอ พอดีกิน
อืม
คลุกคลุก ไปเอาถ้วยมาก่อน ไม่งั้นมันจะ
อืม
ไอ้นี่เดี๋ยวมันจะเค็มใช่
ไม่มีตัว
เดี๋ยว เทใส่นี่ นี่ก็เป็น ผลิตผลของเรานะคะ ที่เราได้ปลูกไว้เป็นผักในครัวเรือนนะคะ ที่มีสารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดูแลทั้งสวนเลยนะคะ ที่สวนเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้สาร ที่มีสารพิษใดๆนะคะ ใช้แค่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพราะว่าส่วนมากก็จะเก็บให้ทีมงาน ของมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem ได้ชิมกันด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่
ใส่หอย
ใส่หอยดองนะคะ นี่ ง่ายๆค่ะ มีผักไว้ในครัวเรือน มีไว้ในสวนจะอยากกินเมื่อไหร่ก็เก็บมาตำได้เลยเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใส่จาน
อ่ะจะชิมหรือยังมาชิมรสชาติกันก่อน
ชิมก่อน ชิมชิม
ช้อนช้อน
ช้อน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 
ช้อนช้อนแม่ครัวช้อนแม่ครัว
อืมแม่ครัวชอบเปิดพิสดาร
เปิดพิสดารใช่ไหม
อืม
คนหรือยัง
คนแล้ว
คลุกหรือยังคะ ชิมชิม
ชิมชิม ชาวบ้านน้ำลายไหลอีกแล้ว
อืมเป็นไงคะ ใช้ได้
ปลาร้าอีกหน่อย
ขาดปลาร้าใช่ไหม
จ้า
อ่ะคลุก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  แซ่บบอ
โอ้โห สุดยอดความเผ็ด
อือหือกี่เม็ด
สามเม็ด
สามเม็ดยังเผ็ดขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมเอาวางนั่นก็ได้วางนี้ก็ได้ นี่นะคะตำปลาร้าหอยดองของสวนกมลทิพย์นะคะ ผลิตผล ของเราเองนะคะ ไม่ใช้สารเคมี
แตงแตง
ใดๆทั้งสิ้น โรยด้วยหอยดองอีกนิดนึงนะคะ
อืม
นี่
อืมอืม
อืมนี่นะคะ ผลิตผลของเราเองส่วนของเราเองนะคะต่อไปก็ตำถั่วอย่างเดียวค่ะพี่อ้อยตำถั่วปลาร้าอย่างเดียว
นี่เอา ชิมน้ำ
ต่อไปผมก็ลองทำการชิมดูนะคะ
ชิม ผัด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 
อืม เผ็ดแต่อร่อยค่ะแซ่บหลาย อันนี้เอาเผ็ดน้อยๆนะคะ โอ้โห แซ่บเวอร์
ได้ยัง
ต่อไปนะคะนี่เราก็จะใส่ถั่วนะคะ สำหรับครกนี้นะคะพี่อ่าก็จะเป็นตำถั่วอย่างเดียวนะคะ อันนี้กันกระเด็นค่ะ เพราะว่าพริกมันแสบ แม่แม่ครัวมือสมัครเล่นนะคะ ใส่อีกหน่อย ไม่พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ มะเขือเทศนะคะ
อ่า
นี้ก็ได้ นี้ก็ได้ นี่นะคะ แล้วก็ ตำเลยค่ะ อันนี้พี่อ้อยได้ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ
ใส่แล้ว
อ่า ใส่ปลาร้าปรุงไว้ละ
ปรุงเรียบร้อยอ่า
ใส่ นี่นะคะ มะนาวใส่ยังคะ มะนาวมะนาว
ยังยัง มะนาวยัง
เอามะนาวนี้ดีกว่า น้ำน่าจะเยอะ โอ้ แซ่บหลาย อ่าใส่เลยค่ะ บีบเลย มะขามใส่ยังคะโอเค
ใส่แล้ว พอ
นี่นะคะ ส้มตำสวนกมลทิพย์นะคะ ผลิตผลจากสวนเราเอง โดยการดูแลของ สารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานะคะ ดูแลทั้งสวนเลยค่ะ ทั้งต้นไม้ ทั้งไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ แล้วก็ พืชผลที่เก็บมากินได้นะคะ เอ๊ะ ลืมชิม เดี๋ยวชิมก่อน ลืม ไม่ครัวมือสมัครเล่น นี่นะคะ อืม พอดีแล้วพี่อ้อย
อืม
ลองชิม เห็นว่าถั่วเราเนี่ย มันกรอบอร่อยกว่า ที่เราเคยซื้อมากินกันเนาะ ที่เราเคยซื้อมาตำเนาะ ต่อไปนี้เราก็จะมีถั่วของเรากินเองแล้วนะคะ เป็นไงพี่ กรอบไหม อร่อยไหม โอเค ชิมอีกที
อืม
มือเลยนะคะ
<laughs>
อืม อร่อยมาก
อืม
ตักใส่จาน เรามีหมี่ใช่ไหมคะพี่อ้อย หมี่เราอยู่ไหนคะ หมี่ลวกเรา
อยู่ครัว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่อ้อยเดินไปเอาหมี่ลวกมาให้
ที่ครัว ใส่จานนี้เนาะ
ใช่ ใส่จานเลยค่ะ ให้ผู้ชมได้น้ำลายไหลกัน แซ่บหลาย นี่ นี่นะคะ ตำถั่ว ฝักยาวของเรา อย่างเดียวนะคะ โดยไม่ใช่มะละกอ อร่อยมาก สำหรับ มือใหม่นะคะ สองจานอ่ะ ดูลองชิมค่ะ ค่ะ สำหรับ มือใหม่นะคะที่ กำลัง มองหาอาชีพเสริมและหารายได้และผู้ที่มีงานประจำนะคะบิ่มก็อยากจะฝาก สารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไว้ อย่างบิ่มเองเนี่ยตัวบิ่มเองเนี่ยก็ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน ก็ ตอนนี้ก็ได้หันมาทำเกษตรแบบเต็มตัวนะคะ โดยมีสวนฝรั่งแล้วก็มีสวนกล้วย แล้วก็ตอนนี้ได้ปลูกทุเรียนไว้นะคะ แล้วก็ได้ลองใช้สารเสริมประสิทธิภาพกับถั่วฝักยาวนะคะ ซึ่งถั่วฝักยาวที่บิ่มเก็บมาเนี่ย ที่ที่สร้างรายได้ได้เนี่ยณตอนนี้นะคะ คือผลิตผลเนี่ย เอ่อของเขาเนี่ย สี่สิบห้า วันเขาออกออกมาให้ชมให้ให้เห็นแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็เริ่มเก็บขายได้แล้ว ตอนนี้เริ่มทำรายได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้แม่ก็เก็บไปขายได้แล้วค่ะสำหรับผู้ที่อยากมีรายได้เสริมหรือว่าที่พวกที่มีงานประจำเนี่ย สามารถที่จะปลูกไว้ได้เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ท่านก็สามารถที่จะเข้าสวนกันได้นะคะ อย่างบิ่มเนี่ยบิ่มก็ทำไม่เป็นไม่ได้เริ่มจากการเกษตรมาก่อน เมื่อก่อนก็อยู่วงการเสริมสวยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เคมีมันเยอะเราก็เลยหันมาทำการเกษตรดีกว่าที่มันปลอดสาร โดยใช้สารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ดูแลทั่วสวนเลย ถ้าคนที่ติดตามคลิปจะเห็นว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วสวนยังไม่ได้มาขนาดนี้นะคะ ยังไม่ได้เจริญเติบโตได้ขนาดนี้ แต่สวนเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย ก็ใช้แค่สารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไม่ได้ใช้ยาคุมฆ่าหญ้า ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ใช้แค่สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราเพียงเดียว แล้วบิ่มก็ทำเนี่ย และถั่วเนี่ยก็คือเก็บมาจากแปลงทดลองที่ใช้สารเสริม อาร์ ดี อย่าง เอ่อ ที่เก็บมาเนี่ยผลิตผลพวกไม่ว่าจะเป็นมะละกอไม่ว่าจะเป็นพริกเนี่ยค่ะ ก็ใช้สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หมดเลยนะคะสำหรับรายได้ที่เข้ามาณตอนนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วต่อไปก็เดี๋ยวก็จะมีแตงกวานะคะ อ๋อมาแล้วค่ะ นี่ อันนี้มีนะคะ เอาไว้กินกับส้มตำ เผื่อท่านผู้ชมจะ เอาด้วยเก็บไปเลยค่ะ เก็บไปไว้เลย ส่วนพวก ที่อยากจะหารายได้เสริมนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยบิ่มว่ามันตอบโจทย์นะ คน คนที่คิดว่าทำยากทำยากแมลงมันเยอะเนี่ย เราก็เริ่มจากน้อยไปหามากก่อน เพื่อที่จะมีรายได้เสริมนะคะ สำหรับตอนนี้บิ่มก็ให้แม่เก็บได้ทุกๆสามวันนะคะ เขาก็จะมี ฝัก เริ่มเก็บได้ ฝักก็จะโตขนาดนี้แล้วค่ะ มันก็อาจจะมีแมลงมารบกวนบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ ก็ไม่ถึงกับเยอะ แต่ตอนเนี้ย ซึ่งตอนนี้แม่ก็มาเก็บขายไปแล้วนะคะ นี่นะคะ กินกับหมี่ เดี๋ยว ทำให้ชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อนนะคะว่า อืม อร่อยค่ะอร่อยค่ะตากล้องน้ำลายไหลไหมคะ อืมนะคะ อืมอร่อยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบิ่มก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจ สารเสริมประสิทธิภาพหรือว่าสนใจที่จะมาดูสวน ของบิ่มนะคะที่มีทั้งฝรั่งมีทั้งกล้วยไข่ มีทั้ง แตงกวาแล้วก็มีทั้งถั่วฝักยาว ใครที่อยากจะมาดูงานหรือว่าอยากจะมาศึกษาได้ สวนเราเปิดให้ให้ชมให้ให้เข้ามาศึกษาได้นะคะหรือว่า ผู้ที่สนใจสารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเราเนี่ย ก็สามารถติดต่อปิ่มได้เลยนะคะ ที่ สถานที่ตั้งอยู่ณ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สามารถ ติดต่อโทรหาบิ่มได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้บิ่มขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมอย่างอื่นต่อไปนะคะ ภายในสวนนี้แหละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี